การปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว หนึ่ง ให้นักเรียนตั้งสติและฟังคำแนะนำจากครูประจำวิชา สอง ในขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว ให้นักเรียนหลบบริเวณใต้โต๊ะ จนกว่าการสั่นสะเทือนจะสงบลง เพื่อป้องกันเศษวัสดุตกใส่ศีรษะ สาม เมื่อการสั่นสะเทือนสงบลง ให้นักเรียนทยอยลุกขึ้น แล้ววิ่งออกจากห้องเรียนเป็นแถวตามคำแนะนำของครูประจำวิชา เพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น สี่ ให้นักเรียนวิ่งออกจากห้องเรียน โดยครูประจำวิชาจะสั่งอพยพนักเรียน จนนักเรียนคนสุดท้ายออกจากห้องเรียน ห้า หลังจากออกจากอาคารเรียนแล้ว ให้นักเรียนวิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ เพื่อไปณจุดรวมพลบริเวณโล่งแจ้ง หก เมื่อถึงบริเวณจุดรวมพล ให้นักเรียนรวมกลุ่มเป็นห้อง เพื่อให้ครูตรวจนับจำนวนนักเรียนและตรวจสอบความเรียบร้อยของนักเรียนอีกครั้ง เจ็ด หากมีอาการบาดเจ็บ ให้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากครูที่มีความรู้ หากมีอาการหนักให้ส่งต่อทางโรงพยาบาลเพื่อรักษาต่อไป หากเกิดแผ่นดินไหว สิ่งสำคัญที่สุดคือสติ และปฏิบัติตามคำแนะนำ ขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยครับ